โอ้ยทำอย่างนั้นเลยเหรอ
เอามีถุงมือ
ระวัง
เอาช่วยอะไรช่วยงั้น เอาขอหน่อย
เออคมแหลมแหลม
เอามันขึ้นไปไหนอะขึ้นไปข้างบน
เอ้า
ระวังระวัง ขึ้นไปข้างบนนี่
เอา
อ่าแล้วมันขึ้นไปได้ยังไงเนาะ
ลงมา
ไม่เวลาเราตัดตั้งแต่มันจะหนีขึ้นไปข้างบนปล่อยปล่อยมันปล่อยปล่อยเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันลง
แสดง
มาลงมาเร็ว
เอาน้ำราดน้ำราดพี่
เห็นแสงสว่างก็ลงมา
ลงมา ข้างล่างไม่มี
น้ำเทเข้ามาลง
เออน้ำน้ำน้ำเท
แมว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 
คอยคอยรับไว้น้ำเทดีกว่าพี่นะ คอยรับเอาน้ำเทก่อนให้มันลงไวกว่ามั้งพี่
ฮะ เอา
นี่มีน้ำไหมพี่
นี่
มีครับต้นแมวมาให้หน่อยลูก
อืมไปนั่นไปนั่นอยู่ไหนวะ
บางกล้อง ถังไงถังไง
ลงไปสิ
เอานี่มาก็ได้
ถังเออถัง
มันมีรูให้ออกไม่ออกอีก
เออเอาน้ำมาลูกป่ะ
เนี่ยมันปีนขึ้นไปแล้ว